สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็อยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ คือเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนครับ ที่เราได้รีวิว Yamaha Exciter 155 ไปนะครับ ในครั้งนั้นเนี่ยรถ service คันเก่งของเราครับ Honda Wave เจออุปสรรคหน่อยครับ ยางแตกนะครับ กลางถนนเลยระหว่างที่กำลังจะถ่าย foot rolling กันอยู่ครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยครับก็เกิดขึ้นจากน้องจอนของเราครับ ตอนแรกเนี่ยผมบอกให้น้องนะฮะไปเติมลมเพราะผมรู้สึกว่าลมอ่ะมันแฟบแล้วเนื่องจากรถเวฟคันดังกล่าวครับเขาใช้ล้อแบบซี่ลวด ซึ่งมันมีโอกาสที่ลมอ่ะจะรั่วมากกว่าพวกล้อแม็กปกตินะครับผมจึงบอกน้องเฮ้ยไปเติมลมเลย แต่น้องก็ไม่ทำตามครับดื้อบอกว่าเอ้ยมันยังวิ่งได้อยู่นะพี่พลอะไรเงี้ยครับผมก็เลยก็เป็นความผิดพลาดผมเองด้วยนะครับที่เชื่อน้องครับแล้วก็ rolling กันนะครับซ้อน2ไปเนี่ยเรียบร้อยครับกลางทางครับต้องเสียเวลาไปที่ปั๊มนะครับเพื่อจะเติมเสร็จเติมไม่เข้าทำยังไง ก็ต้องเข็นครับเข็นมาหาที่ปะยางนะครับจนโชคดีมากที่มันมีร้านปะยางอยู่ครับไม่ไกลจากปั๊มน้ำมันมากนะครับก็เข็นได้อยู่สักประมาณสัก500 เมตรครับอันนั้นถือว่าโชคดีไป ถ้าใครไปไกลๆนี่ก็ต้องบอกว่าซวยครับต้องมายันกันหรืออะไรยันไม่ได้ด้วยสิเพราะยางมันแบนไปแล้วเนาะก็ต้องค่อยๆเข็นไปอีกลำบากชีวิตอีกครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปซื้อนะครับตัวสูบลมออโต้ครับแบบขนาดเล็กกระทัดรัดที่สามารถใช้ในบ้านได้เลย วันนี้ก็เลยจะมาลองรีวิวให้เพื่อนๆดูครับว่ามันเหมาะสมไหมมันคุ้มค่ากับราคาไหมนะครับใช้งานได้จริงหรือเปล่าเพราะผมเชื่อว่าบางทีหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงเองหรือเพื่อนๆอย่างพวกเราหลายคนครับบางทีขี้เกียจไงปั๊มก็ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะครับหรือจะเอามาซื้อไอ้ที่สูบลมมือนี่ก็โอ้โหเมื่อยมือน่าดูครับวันนี้ก็เลยจะมาลองดูครับว่าไอ้ของหลักร้อยเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือดีหรือเปล่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้าเวฟคันเก่งของผมก่อนครับคือตอนนี้เนี่ย ผมไปปะยางแล้วก็เติมลมให้เป็นมาตรฐานของ รถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัด ให้ดูกันก่อนเลยครับว่าตอนนี้ลมยางมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 33 34 ครับคือถ้าเอาสเปคที่ถูกต้องจริงอะลมยางหลังของเวฟอะมันควรอยู่ที่36งั้นเดี๋ยวผมจะลองสาธิตโดยการปล่อยออกสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเพื่อเราจะได้ดูรู้ว่าไอตัวมอเตอร์ปั๊มลมขนาดกระทัดรัดแบบพกพาเนี่ยมันจะมี แรงปั๊มมากแค่ไหนและต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยออกสักนิดนึงก่อน โอเคเดี๋ยวลองเช็คอีกทีนึง เซตใหม่ โอเคเหลือประมาณ 20 นิดๆนะครับโอเคประมาณเนี้ยควรจะต้องสูบละ เดี๋ยวลองเทสกันดูครับ คืออันนี้ผมต้องเรียนตรงๆก่อนนิดนึงนะว่ามันมีปัญหาก็คือเจ้าเครื่องเนี่ยครับไอตัวเก มาตรวัดของมันนะครับคือมันไม่แม่นนะครับเพราะเมื่อกี้เท่าที่ผมลองก่อนอ่ะ มันจะเหมือนแบบว่าเหลื่อมไปพอสมควรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะปล่อยทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมใช้ตัว วัด ตัวนี้โดยตรงจะแม่นกว่าครับ โอเคนะฮะ โอเค ขึ้นมาครับประมาณ35อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วใกล้เคียงกับสเปคมาตรฐานที่เขาให้แล้วนะครับก็เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าใช้เวลากี่วินาทีนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวเลขไว้ให้แล้วกันนะครับว่าการสูบลมที่ล้อหลังของเวฟครับจากค่าอยู่ที่ 20 psi นะครับขึ้นมาอยู่ที่ค่ามาตรฐานราวๆ 35 psi เนี่ย มันจะใช้เวลากี่วินาทีนะครับผม ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะมาลองเทสกับเจ้า MSX บ้างนะครับคือขนาดวงล้อจะ 12 นิ้วเล็กกว่าแต่ว่าหน้ากว้างครับเขากว้างมากกว่านะครับค่ามาตรฐานจากโรงงานที่ติดอยู่สวิงอาร์มนะครับเพื่อนๆสามารถเช็คค่ามาตรฐานได้ง่ายๆโดยการดูที่สวิงอาร์มรถของท่านนะครับมันจะบอกไว้อยู่มาตรฐานของ MSX คือหน้าหลัง 29 ทั้งคู่นะครับก็อันนี้ล้อหน้า MSX นะครับผม วัดให้ดูกันก่อนว่าตอนเนี้ย แรงดันลมยางมันอยู่เท่าไหร่นะ โอ้โหน้อยมากครับประมาณ10เอง อ่ะเดี๋ยวเราลองเติมให้ได้ตามมาตรฐานนะครับสัก30เดี๋ยววัดกันดูครับว่าตอนนี้อยู่เท่าไหร่ละ โอเค ประมาณ30ต้นๆนะครับซึ่งประมาณเนี่ยกำลังดีแล้วเพราะค่ามาตรฐานเขาแนะนำ29ส่วนใหญ่ผมจะเติมเผื่อไว้หน่อยสัก32 33นะครับผมก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันครับว่าถ้าใช้ตัว ปั๊มลมนะครับแบบพกพาขนาดเล็กนี่นะครับก็ใช้เวลานานกว่าเติมที่ปั๊มที่เป็นแท่นออโต้อยู่พอสมควรนะครับเพราะอันนั้นอ่ะโอ้โหคือเขาสามารถทำได้ในแค่ผมว่านะ 20-30 วิครับประมาณเนี้ยแน่นอนเพราะอย่างที่บอกขนาดมอเตอร์มันก็เล็กกว่าแต่ถามว่าใช้งานแบบแก้ขัดได้ไหมได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อสังเกตนิดนึงนะ อันนี้ผมไม่ได้จะมาขายของนะ ผมแค่แนะนำเฉยๆ ถ้าเพื่อนๆซื้อพวกเนี่ยครับ ปั๊มลมแบบออโต้พกพาพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับ ตัวช่องจ่ายไฟเขาจะเป็นช่องจ่ายไฟแบบ 12 โวลต์ให้มาครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือแบบที่จุดบุหรี่ที่ต้องใช้กับรถยนต์นะครับ ซึ่งถ้าจะใช้กับไฟบ้านเนี่ย จะต้องเลือกซื้ออะแดปเตอร์ แปลงนะครับ เพิ่มเติมอีกอย่างตัวนี้ฮะก็เป็นหม้อแปลงตัวใหญ่ประมาณมือเลยครับ เพื่อที่จะแปลงครับผมเนี่ยฮะ 12 โวลต์ให้มาเป็นไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือจุดสังเกตหนึ่งนะ ที่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะซื้อตัว ปั๊มลมออโต้แบบขนาดเล็กไว้ใช้งานง่ายๆที่บ้านนะครับผม หรือถ้าไม่อยากใช้ อะแดปเตอร์แปลงก็คุณอาจจะต้องไปเสียบนะครับ 12 โวลต์เข้ากับ ช่องจ่ายไฟของรถยนต์ แล้วก็สตาร์ทรถเพื่อที่จะเติมตัวนี้นะครับ ผมว่าซื้ออะแดปเตอร์อีกหน่อย น่าจะสะดวกกว่า เอาละครับ เดี๋ยวมาลองกับ Ninja 250 ของผมบ้างครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะครับ แล้วถ้าตามมาตรฐานโรงงานยางที่เขาใส่มาให้จะเป็นหน้ากว้าง 130 แต่อันนี้ผมไปเปลี่ยนมา กว้างขึ้นอีกนิดนึงครับ อยู่ที่ 140 แล้วตามสเปคล้อหลังของเขาเขาให้อยู่ที่ 32 PSI นะครับ เดี๋ยวขอวัดให้ดูก่อนว่าตอนเนี้ยมันอยู่เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่นะ 24 25 อ่ะ ประมาณ 25 นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เติม ให้มันขึ้นมาสัก 33 แล้วกันเผื่อไว้สักนิดนึงนะครับ ดูว่าใช้เวลานานแค่ไหน เอาละครับ เดี๋ยวลองวัดให้ดูกันว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว โอเคครับผมขึ้นมาประมาณ 35 เลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูที่ล้อหน้ากันบ้าง ประมาณ 21 ได้นะครับ น่าจะอยู่ช่วง 21 ซึ่งสเปคของเขา รู้สึกจะอยู่ที่ 28 ประมาณ 28 ครับสำหรับล้อหน้า เดี๋ยวเรามาเติมกัน อันนี้ เลยมาพอสมควรเลยครับประมาณ 35 ส่วนหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่า ล้อหน้าเนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาน้อยกว่าล้อหลังเพราะว่าเรื่องของไซส์หน้ากว้างของเขาอะครับ มันน้อยกว่าด้วยแหละมันถึงเติมลมได้เข้าไปเร็วกว่านะครับซึ่งจากที่สรุปเลยเนาะ ถ้าเป็นตัวเวฟอะครับ ที่เป็นล้อขอบ17แต่ว่า ล้อเขาค่อนข้างแคบมากอันเนี้ยจะเติมเข้าได้ค่อนข้างเร็ว แต่พอรถที่เป็นพวกหน้ากว้าง130 140เหมือนอย่าง MSX หรืออย่าง Ninja ที่เมื่อกี้ผมลองนะครับ คือมันจะต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรแล้วและอย่าง MSX เนี่ยคือ ผมแทบไม่ได้ขี่เลยลมยางมันอ่อนมากครับหล่นลงไปอยู่ประมาณ10นะครับด้านหน้าด้านหลังนี่คือวัดหน่วยเป็น PSI ไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับต้องใช้เวลาเป็นนาทีเหมือนกัน แล้วก็จุดสังเกตอีกนิดนึงที่ผมเจอเมื่อกี้ก็คือ น่าจะเป็นที่ตัวมอเตอร์มันน่าจะเริ่มร้อนครับพอเมื่อกี้สับสวิตช์อีกทีนึงมันเหมือนมันค้างมันเหมือนมันไม่ทำงานนะครับอันนี้ถือว่าเป็น จุดสังเกตเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวปั๊มลมขนาดพกพา ขนาดจิ๋วอย่างนี้นะครับและราคาแค่หลักร้อย ถามว่าใช้ได้ไหมผมว่า ใช้ได้ครับ ใช้แก้ขัดอะไรเงี้ยโอเคเลยแต่ถ้าเพื่อนๆ เข้าปั๊มเติมน้ำมันอยู่แล้วอันนี้แนะนำว่าเติมลมไปเลยทีเดียวจะดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนี่ยครับแนะนำเติมไปเลยน่าจะสะดวกกว่าครับผม สำหรับในคลิปต่อไปครับทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านนะครับ ติดตามช่องของเราไว้ด้วยที่ YouTube นี้กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนอกจากนี้ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์ครับติดตามเป็นแบบ Favorite จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time ด้วย วันนี้ผมพล MotoRival นะครับแล้วก็ทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ